ดีกันเอาเข้ามาได้
หายของมันนี่อ่ะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย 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 skill cooldown อยู่ ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
สกิลอย่างว่าจิโร่ถือมานะแพท
สกิลอันนั้นเดโตก็เอาเข้ามาได้เปิ้น
มันเป็นอันเข้าบ่เห็น
โต เอนี่ โตคือบ่ยิง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เอาได้ก็คือ
ขอบคุณนะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เข้าวงเร็ว ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งมา
ซ้ำ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ตามมา
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ไปตรงนั้น
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ง่วง อยากเอาสกิลนี้เข้ามา ปวด
เฮ้ย ก็มันก็ต้องเอาสกิลเข้ามา เออสอง ไปอยู่ใกล้มันแล้วเอากระทะหม้อไฟหันพาดมัน
ยิงมัน
พบศัตรูแล้ว
เข้าทางนะเปิ้ล บักบอลลอนไปวิ่งแล้วเด้ มันบ่มีอันนั้นแล้ว เข้าไป
ยังงงอ่ะ
ขึ้นโย ตีแค่เปิ้นแต่น่ะมันยิงหัว
ยังลงเลย
ยิงมันโลด เอาดีเซลหันยิงหัวมัน จับดีเซลแม่ และแม่หัวมัน
ช่วยด้วย
เปิ้นตั้งไอ้วอลและชุบหมู่ค่ะ ไปไกลๆไอ้วอ ไอ้วออีเออ เข้าไปง่าย
ขอบคุณนะ
ปานนี้ยังตาย เรือคอยเวลา แพทแก่งนั้นไปแล้วไม่แพท
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
แก่ไปแล้วแม่
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ไหนเขา
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย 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 ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
นั่งลงลงนั่งลง เป็นหยัง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ศัตรูแล้ว
ทำไม นี่นี่
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เป็นหลัง ตอนนี้เป็นปาก
ไปเลยจ้า
อู้ออกเลย
เปิ้นเปิ้ลตัวต้องเอาสกิล